หลายคนเนี่ยนะครับอยากจะเล่นกับไฟ พอเจอผู้ชายเจ้าชู้แล้วแบบแหมแต่มันกรุ้มกริ่มเหลือเกิน มันรู้สึกว่าเข้าไปแล้วมันสนุกอะนะฮะหรือบางคนนี่มีรสนิยมชอบแบบนี้โดยเฉพาะด้วยนะรู้ว่าเสือแต่ก็ยังอยากจะเข้าไปแหย่เพราะรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมันอะไรแบบนี้ ขั้นตอนอยากจะเล่นมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาฟังกันดู มันมี 4 ขั้นตอนนะที่ข้อแรกคุณต้องรู้ก่อน 1 ยังไงคุณก็หยุดเขาไม่ได้นะอันนี้หยุดหมายถึงว่าจะไปก็รอกอติกมีเซ็กกับคนนู้นคนนี้แล้วจะกลับมาอยู่ที่คนคนเดียวอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเคยฟัง clubgig เคยฟังอาจารย์หมอดรแพนมาก็บอกแล้วว่ามันเป็นมาจาก DNA ของเขานะครับมาจากสมองของเขาแต่คุณเต็มที่เป็นได้คือบันหนึ่งแต่ว่าต้องให้โอกาสเขาออกไปเหมือนเสือนะครับกลางวันให้ออกให้มันออกจากถ้ำไปตบกระต่ายบ้างไปกินแย้บ้างอะไรบ้างเดี๋ยวมันจะกลับถ้ำมานอน ถ้าคุณรับข้อนี้ได้นะครับคุณจะไปต่อได้ แต่ถ้ารับไม่ได้ไม่ได้ค่ะเขาต้องมีฉันคนเดียวเขาต้องหยุดทุกอย่างอะไรอย่างนี้ฝันคุณเลิกเล่นเกมนี้ซะนะครับมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าข้อแรกผ่านไปได้คุณมาที่ข้อ 2 คุณต้องทำตัวแตกต่างจากผู้หญิงอื่น ผู้หญิงอื่นก็คือตามนะครับจิกเช็คอยู่ไหนอะไรไงรู้ว่าแฟนเจ้าชู้นะครับคุณไม่ต้องเลย ถ้าจะเล่นกับพวกนี้เป็นตัวของตัวเองนะครับมีชีวิตของตัวเอง ไปทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำซะนะครับไม่ต้องไปนั่งกุ้มใจว่ามันจะไปเจอใครหรือเปล่าเพราะยังไงมันก็จะไป แล้วก็พอหลังจากนี้นะครับพอมีชีวิตของตัวเองมี passion ของตัวเองนะครับทำอะไรมันแตกต่างจากคนอื่นซะเขาเจอคนมากหน้าหลายตา ทุกคนก็จะวิ่งไล่ตามจิกจะจับนั่นจับนี่แต่เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนเดียวที่โดดเด่นขึ้นมา จากคนที่เขารู้จักทั้งหมดก็คือคุณเขาจะจับตามองคุณเป็นพิเศษ ข้อที่ 3 ครับแกล้งโง่แกล้งโง่ไม่ใช่คนไม่ฉลาดนะครับคนไม่ฉลาดคือคนไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลย แต่ถ้าแกล้งโง่นี่คือคุณรู้แต่คุณแกล้งทำเป็นไม่รู้ แกล้งโง่คืออะไร เพราะถ้าจับจริง ๆ ยังไงก็จับได้นะครับ หลาย ๆ คนแบบพยายามจะไปจับวางนะวันนี้เดี๋ยวคุณก็จับได้พอจับได้แล้วคุณก็ทะเลาะดังนั้นย้อนกลับไปข้อหนึ่งคุณก็รู้แล้วหยุดเขาไม่ได้แล้วคุณอยากเล่นน่ะดังนั้นบางทีคุณต้องแกล้งโง่แล้วก็ปล่อยเป็นรูให้เขาหายใจบ้าง เช่นแบบว่าอ่ะเขาอาจจะแบบเดี๋ยววันนี้งานยุ่งจังเลยบางทีคุณก็รู้แหละนะครับแต่ก็กลับ4 ทุ่มแล้วกันทำอะไรก็ทำเถอะแต่เดี๋ยว4 ทุ่มกลับมาเนี่ยยังถือว่าโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแกล้งโง่ชนิดหนึ่งแต่ control เขาได้ เขาก็ยังอยู่ในเขาเรียกกรอบที่คุณวางเอาไว้ เรื่องพวกนี้จริง ๆ มีสอนหมดเลยอยู่ใน Bad Boy Killer นะครับคอร์สเดียวที่เอาไว้ปราบเสือของทาง clubgig เด็ดกว่านั้นนะครับอีกประมาณ 7 ชั่วโมงเลยนะครับถ้าคุณทำตามทั้งหมดเสือแค่ไหนก็รับประกันว่านะครับอยู่แทบเท้าคุณ แต่ก็ย้อนกลับไปดูข้อหนึ่งอีกหนึ่งที ยังไงบางทีมันก็ต้องออกไปตบแย้ตบกระต่ายกินบ้างนะ เพราะคุณอยากเล่นกับเสือไงนะครับ แต่คุณจะ control เขาได้เลยนะครับ Bad Boy Killer ลองฟังดู และก็ข้อที่ 4 นะครับ ไปหาครับว่าหัวใจของเขาคืออะไรนะครับ ผมเจอมาจากหลายคนไม่ว่าจะเป็นบางทีเซเลบตัวพ่อเจ้าชู้สุดๆนะครับ โดนสาวคนหนึ่งมาก็เรียก manipulate นะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มอยู่สนิทเนี่ยมันทำได้ยังไง ข้อ 4 คือเขาไปหาว่าหัวใจของคนคนนี้คืออะไร ไม่ใช่การรักสุดหัวใจหรือมาหลงคลั่งไคล้เราในหุ่นเราในหน้าอกเราในหน้าตาเรานะครับ ไปหาดูยกตัวอย่างเช่น เคสที่ยกตัวอย่างให้ฟังคือเขารู้ว่าผู้ชายเนี่ยไปขึ้นโปรเจกต์อะไรไว้เต็มไปหมด ไปทำร้านน่ะร้านแว่นบ้างจะไปเปิดร้านเช่าห้องอะไรไว้บ้างอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็บางทียังไม่เรียบร้อย ผู้หญิงก็อาสาเข้าไปแล้วค่อยๆจัดการให้นะครับจากธุรกิจที่เคยแบบแงกไปมาพอมีผู้หญิงมาจัดการปุ๊บมันก็เริ่มดีขึ้นเริ่มไอ้ร้านเลินอะไรนี่มันก็เริ่มดีขึ้นนะครับบ้านเบิร์นก็เริ่มเป็น กลับมาอยู่กับร่องรอยมากขึ้นก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่อยๆกุมไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดชนะใจแม่บ้างชนะใจเพื่อนฝูงบ้างแล้วก็ไปกุมหัวใจของตรงนี้ไว้ไอ้เรื่องที่เขาทำเลอะๆเทอะๆไว้เนี่ยได้ไปจัดการให้เรียบร้อยคราวนี้ทิ้งไม่ได้เพราะถ้าทิ้งไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะพังนะครับเหมือนเดิมก็เลยไม่กล้าทิ้งก็ค่อยๆนะครับค่อยๆกลายเป็นคนจากเสือค่อยๆกลายเป็นแมวขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดว่าบางทีนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับการว่าคุณต้องไปเอ็กแค่ไหนจะไปแข่งกับใครเข้าไปกุมว่าหัวใจเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปจัดการล็อกตรงนั้นไว้ซะรับประกันว่าอยู่เหมือนกันและถ้าอยากรู้เรื่องลึกๆก็ไปลองดู Bad Boy Killer สักหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ครับว่าเสือแค่ไหนถ้ารู้วิธีสยบได้เหมือนกัน